และดิฉันกับคุณสุนารีเป็นลูกวงนะคะอ่ากะไปมาไหมกูมาเป็นลูกน้องเขา ฮะ
นักดนตรีก็เสื้อกูหมดเลยตั๊กเสื้อกูหมดเลย
เราก็เถียงเขาไม่ได้นะดนตรีก็ใส่เสื้อคุณฮายหมดเลยด้วย อ่ะเดี๋ยวจะว่าอย่างนี้อย่างนี้เดี๋ยวจะบอกจะมีแต่เสื้อคุณฮายข้างล่างก็มีเสื้อดิฉันนะคะลูกลุกขึ้นยืนเร็วลุกขึ้นยืนเลยนี่ฮายฮัทโทฉันก็มีเสื้อทีมฉันอยาก ฮะ นี่เป็นไงทั้งประเทศอ่ะกูมีอยู่สามคนนี่แหละ เอฟ ซี ฉันมีอยู่แค่สามคนนี่แหละเออเออลูกจ๋าเล่นเพลงให้แม่หน่อยนะลูก อ่ะมาฟังเพลงจากดิฉันก่อนนะคะคืน มันไปสองแล้วฟังเพลงซึ้งๆกันบ้าง ใครปรบมือขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง ถูกวันนี้เลยเนี่ยออกอะไรอ่ะ ก่อนที่เธอจะไปเป็นของคนอื่น เราจะคุยกันทั้งคืนจนจัวฟ้าสาง ตั้งแต่วันที่เราได้พบทุกเรื่อง ทุกอย่าง อย่าให้ตกให้หลงไป ทุกอย่างในใจ ก่อนที่ดวงตะวันจะรุ่งพรุ่งนี้ ไม่เจอลา สิ่งที่มีก็แค่เพียงภาพความหลัง ยัง ภาพที่เธอกับเขาก้าวเดินจากฉันไป ปล่อยให้ความเจ็บร้าวใจทิ้งอยู่ที่ฉัน โปรดมองที่ตาฉัน มองให้ลึกลงไป เธอจะรู้ และจะเห็นแววตาอ่อนวอน ได้โปรดพูดความจริงให้ฉันได้ยินว่ารักความจริงก่อนที่จะไปฉันได้ซึ้งได้ทราบอีกครั้ง ต่อมาฉันจะไปไม่มากันไกลไม่แค้นในใจจะคิดยังไงจะมีอะไรกับเขาหรือยัง ถ้ามีฉันก็คงต้องขอให้เธอและขอโชคดีให้รักกันจริงเอาไว้พรุ่งนี้พรุ่งนี้บอกเขา บอกไปให้เล่าความจริงกับเรื่องของเราว่าเธอนั้นสิ้นรักฉัน หมดห่วงแล้ว โอ้ยร้องข้ามได้ดีใจที่สุดในโลกเลยขอบคุณค่ะ